บอกก่อนเลยฉันไม่สามารถกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงได้ในมื้อเช้า ผู้ชายจะต้องหล่อ ถ้าไม่หล่อจะไม่ใช่มนุษย์ ผู้ชายหน้าตาปานกลางที่เกิดในดินแดนแห่งนี้ จะมีจำนวนมากกว่าผู้ชายที่หน้าตาดี ฉันมีความรู้สึกว่าแผนของฉันมันจะไปได้สวย ขอบคุณที่พวกเธอมากันแล้วแมวเปอร์เซียที่น่ารักของฉัน ผลก็คือคุณไปซื้อนิยายสาวดุนที่หน้าสถานีสินะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่สามารถหาซื้อแซนด์วิชให้คุณได้จริงๆค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่ามาคาเบะคุง นายน่ะตอบฉันมานะ อาทาเบะอากิโกะน่ะอยู่ที่นี่ไหม นายน่ะคงชอบถุงเท้าคู่นี้สินะ ต่อไปนี้ฉายาของนายก็คือ เจ้าชายหุ่นกระป๋อง และการต่อสู้ของฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เออว้า ถ้านายไปบอกใครแล้วก็นายตายแน่ๆ นี่คือการแก้แค้น อารากากิอากิ จริงๆแล้วฉันเกลียดเธอจากส่วนลึกของหัวใจเลยล่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจะอุทิศทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อที่จะทำให้เธอหันมาตกหลุมรักฉันในตอนนี้ และเมื่อเธอจริงจังว่าเธอถึงจุดจบ ฉันจะเปิดเผยตัวตน และเธอจะได้รับรู้ถึงความโง่ของตัวเธอเอง ฉันขอเรียกมันว่าแผนการ Dead on Love <laughs> ฉันแปลกใจจังเกิดอะไรขึ้นกับนายเหรอ มาคาเบะคุง